สวัสดีครับผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์ ดั้มซิ่งครับผม วันนี้มาติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญครับหน้างานอยู่ที่อำเภอปากคาดจังหวัด บึงกาฬครับขุดร่องสวนพื้นที่4 ไร่ กับเจ้า kobelco Mark 10ครับ ยังไม่ถึง500 ชั่วโมงฮะ เอี่ยมๆเลย ลงงานวันแรกครับช่วงประมาณเที่ยงๆของวันนี้ฮะ เดี๋ยวมาดู ช่างออยครับ ลุยงาน เราจะเคลียร์ริ่งเปิดทางครับ มี ตอยูคาเก่า เปิดแนวร่องแรกครับ ร่องน้ำ3 เมตรครับร่องปลูก5 เมตร มาดูว่ากี่วันถึงจะเสร็จครับโรงงานวันแรกวันนี้ช่วงเที่ยงครับเพิ่งย้ายรถมาถึง เสียงยังแน่นๆเลยครับ ชั่วโมงยังไม่ถึง500 ชั่วโมง อายุอานาม1 เดือนเศษๆครับ เสียงนี้ยังแน่นเลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญครับ สนใจว่าจ้างทีมงาน 0801768520 ครับผม ทีมงานเราพร้อมให้คำแนะนำและปรึกษาครับ โอ้ฝุ่นตลบเลยครับ เดี๋ยวพาดูความสวยของเจ้า SM คันนี้ฮะ ยังแน่นยังเปรี้ยฮะ โอ้ ฝุ่นตลบเลยครับ เสียงโซ่สับนี่ยัง ลื่นหูอยู่เลยฮะ <laughs> ของใหม่ครับ ขุดร่องสวนพื้นที่4 ไร่ครับปลูกยางพาราครับ โซนจังหวัดบึงกาฬนี่จะปลูกยางพาราเยอะยกพื้นหนีน้ำฮะ มันจะเป็นแปลงนาเก่า แต่ว่าไม่ทำนาละ เปลี่ยนเป็น ยางพาราแล้วครับเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะปลูกยาง ทีมงานเราก็จัดให้ครับ รถใหม่ใช้อย่างเดียวครับช่วงนี้ตื่นเช้ามาอาจจะระบีเป่ากอง อยู่ในประกันของศูนย์นะ เมื่อคืนนี้ก็ ตั้งปีกมาใหม่ครับ หรือคันนาก่อนครับ เคลียร์พื้นที่ เพื่อจะแทงแนว ทำร่องครับ อ๋อ คุณตลบครับ นี่ ไม่มีเสียงเคาะไม่มีเสียงบุ้งกีครับแน่นๆเลยครับ รถใหม่ก็ดีอย่างเงี้ยครับ <laughs> โอ้ กลัวอย่างเดียวครับค่างวดนะ